ห้ามทำ3สิ่งนี้ เพราะคุณกำลังเผาเงินทิ้งค่ะ อันแรกนะคะคือการไม่เห็นคุณค่าของเงินค่ะ เคยเป็นปะเวลาเราได้เงินเดือนมา เฮ้ยนี่เงินเดือนหรือเงินทอน โอ๊ยเงินทำไมมันน้อยนิดแบบนี้ เวลาคุณไม่เห็นคุณค่าของเงิน เงินก็ไม่เห็นคุณค่าของคุณค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่คุณเนี่ยได้รับเงินมา จงขอบคุณทุกจำนวน ขอบคุณเงิน 100 บาท ขอบคุณเงิน 200 บาท ขอบคุณเงิน 500 เงิน 1,000 ขอบคุณเงิน 10,000 บาท ขอบคุณเงิน 100,000 บาทที่ทำให้ฉันได้พาพ่อแม่ไปเที่ยว แบบนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะได้เงินเดือน หรือว่าได้เงินเข้ามาในบัญชีเป็นจำนวนเท่าไหร่ จงขอบคุณเขาทุกจำนวนนะคะ และข้อที่2ค่ะ คือการที่คุณเนี่ยเก็บเงินนะคะ เก็บให้มันดี อารมณ์เหมือนเวลาจัดบ้านเรายังต้องมีฮวงจุ้ยเราต้องดูว่าเฮ้ยทิศทางวางอะไรยังไงให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย โต๊ะทำงานถ้าเราอยากจะ productive อยากจะทำงานแบบมีประสิทธิภาพ เราก็ต้องจัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เช่นเดียวกันค่ะ กระเป๋าสตางค์ของคุณได้เก็บไว้อย่างดีไหมคะ เงินเนี่ยได้ถูกวางอย่างสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยไหมคะ หรือกระจุกกระจุกใช้มากระจุกกระจุกกระจุกแบบนี้ค่ะ มันก็เป็นพฤติกรรมที่เป็นนิสัยสะท้อนถึงการไม่เห็นคุณค่าของเงินเช็คเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเงินจะไม่อยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าเขานะคะ และอันที่3ค่ะ ได้รับเงินมาแล้วนะคะ ให้คุณเนี่ยมีการแบ่งกระปุกนะคะ เหมือนอย่างของ T Harv Eker ที่เขาบอกว่าแบ่งกระเป๋าเงินนะ เป็นทั้งหมด 6 จาหรือว่า 6 กระปุกนั่นเองนะคะ ก็คือการจัดสรรเงินค่ะ เพราะเมื่อไรก็ตามที่คุณไม่จัดสรร ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรได้เท่าไหร่ ไม่แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเป็นก้อนว่าโอเค ก้อนนี้สำหรับค่าใช้จ่ายทั่วไป ก้อนนี้สำหรับการลงทุนในการเรียน ก้อนนี้สำหรับการแฮงเอาท์ให้รางวัลตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณไม่จัดการเขา คุณไม่จัดระเบียบเขา คุณก็จะโดนเงินจัดการคุณเช่นเดียวกัน นี่คือ 3 ความลับนี้นะคะ เอาไปใช้กันนะคะ